สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับห้องเรียนออนไลน์ ในวิชาสังคมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในครั้งที่แล้วเราได้เรียนในเรื่องของความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจไปนะคะ ซึ่งในวันนี้เองเราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องของภาษีอากรค่ะ กับคุณครู Watchiraporn Tholamma ค่ะ ก่อนที่จะไปเรียนในเรื่องของภาษีอากรนะคะ เราไปดูมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดกันค่ะ ส 3.2 ป 6/1 อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิต ผู้บริโภค ธนาคาร และรัฐบาลได้ ซึ่งสิ่งที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาล ผู้ผลิตและผู้บริโภค นั่นก็คือการเสียภาษีนั่นเองนะคะ โดยจุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้ นั่นก็คือนักเรียนสามารถวิเคราะห์สถานการณ์ของบุคคลที่ต้องเสียภาษีได้ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรามาดูคำถามชวนคิดกันก่อนนะคะ คำถามชวนคิดในวันนี้มีอยู่ว่า นักเรียนรู้ไหมว่าภาษีอากรคืออะไร ภาษีอากรเราจะเคยได้ยินกันใช่ไหมคะแต่เราไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร หรือนักเรียนคิดว่านักเรียนได้จ่ายหรือเปล่าภาษีอากรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าภาษีอากรนั้นคืออะไรนะคะ ภาษีอากรเนี่ยเป็นเงินของรัฐนะคะที่เก็บจากประชาชน ภาษีเนี่ยจึงมีความสำคัญ เพราะว่าเป็นแหล่งรายได้นะคะของรัฐบาล รัฐบาลก็จะนำเงินภาษีนี้มาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศ หรือมาใช้ประโยชน์ในการสร้างสิ่งต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกเอง หรือนำมาใช้ในด้านอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าภาษีอากรมีประโยชน์อย่างไงนะคะ อย่างที่1ก็คือใช้ในเรื่องของการพัฒนาประเทศนั่นเองนะคะ ภาษีอากรเนี่ยเป็นสิ่งที่ใช้ในการพัฒนาประเทศในด้านไหนบ้างล่ะนะคะ เช่นในเรื่องของการสร้างเส้นทางการคมนาคมนะคะอย่างที่2สร้างในเรื่องของระบบชลประทานทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเป็นชีวิตความเป็นอยู่ที่มีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ ถัดมาค่ะ อย่างที่3นั่นก็คือระบบการแพทย์และสาธารณสุข ในปัจจุบันนี้เราได้เงินใช่ไหมคะ เราได้ใช้ในเรื่องของโครงการ 30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยก็มาจากภาษีอากรของประเทศนะคะ ถัดไปค่ะ อย่างที่4นะคะ นั่นก็คือระบบไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าเองก็ใช้เงินภาษีของประเทศนะคะ ที่เก็บจากประชาชนทุกคนมาใช้ในการสร้างโครงสร้างไฟฟ้าต่างๆที่สามารถจำหน่ายนะคะ ไปให้กับประชาชนได้ทั่วประเทศของเรานั่นเองนะคะ นอกจากนั้นยังใช้เป็นในเรื่องของเงินเดือนของลูกจ้างข้าราชการนะคะไม่ว่าทั้งจะเป็นคุณครูนะคะทหารตำรวจเหล่านี้ได้หมดเลยเนาะถัดไปค่ะอย่างต่อมาในเรื่องของการชำระหนี้ที่รัฐบาลได้กู้ยืมเงินมาจากต่างประเทศในเรื่องของการใช้ในการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆเนาะเหล่านี้ก็ได้นะคะ ภาษีอากรจึงมีความสำคัญนะคะที่จะใช้ในการนำมาใช้ในการพัฒนาประเทศนะคะซึ่งภาษีอากรเนี่ยเป็นรายได้หลักใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปดูว่ารายได้หลักเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะคะ ประเภทของภาษีอากรภาษีอากรเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทนั่นก็คือภาษีทางตรงนะคะกับภาษีทางอ้อมนะคะมี2ลักษณะเนาะทางนี้มาดูอย่างแรกกันก่อนภาษีทางตรงภาษีทางตรงชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าภาษีทางตรงแปลว่าจะต้องเรียกเก็บกับผู้ที่เสียภาษีโดยตรงนะคะผู้ที่เสียภาษีโดยตรงคือใครล่ะ ทุกคนที่มีรายได้จะต้องเสียภาษีนะคะทุกคนที่มีรายได้ต้องเสียภาษีเนาะอย่างต่อมาอย่างที่2คือบุคคลเหล่านั้นไม่สามารถผลักภาระหรือผลักภาระให้ผู้อื่นเสียภาษีแทนตัวเองได้เราเรียกภาษีนี้ว่าภาษีทางตรงนั่นเองซึ่งในภาษีทางตรงเนี่ยจะแบ่งออกเป็นภาษีอย่างเช่นภาษีเงินได้ซึ่งภาษีเงินได้ก็จะแบ่งออกเป็นอีก2ประเภทนั่นคือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภาษีเงินได้นิติบุคคลภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก็จะเรียกเก็บกับผู้ที่มีเงินได้นะคะผู้ที่มีเงินได้ก็คือคนที่มีรายได้เช่นรายได้ประจำก็ตามนะคะหรือรายได้ไม่ประจำก็ตามนะคะเช่นใครบ้างข้าราชการพ่อค้าแม่ค้าพนักงานบริษัทเหล่านี้บุคคลเหล่านี้ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาและอีกอันนึงคือภาษีเงินได้นิติบุคคลภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยจะเรียกเก็บกับองค์กรหรือกลุ่มบุคคลนะคะเช่นบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดแบบนั้นเป็นต้นนะคะถัดมาค่ะภาษีที่ดินเนาะภาษีที่ดินก็จะเรียกเก็บกับคนที่มีที่ดินนะคะ ถัดไปค่ะภาษีเงินฝากก็เหมือนกันภาษีเงินฝากภาษีดอกเบี้ยนะคะเก็บกับเงินผู้ที่มีเงินฝากนั่นเองนะคะนอกจากนี้ยังมีภาษีมรดกคือเก็บกับคนที่มีเงินหรือได้รับเงินจากการที่ได้รับมรดกนะคะและสุดท้ายคือภาษีทรัพย์สินภาษีทรัพย์สินก็คือเรียกเก็บกับคนที่ เกิดจากการจัดการทรัพย์สินที่มีอยู่นะคะ ตัดถัดไปค่ะภาษีอย่างที่2คือภาษีทางอ้อมภาษีทางอ้อมนะคะคือสามารถผลักภาระให้ผู้อื่นจ่ายแทนได้อ้าว ปกติแล้วคนที่มีรายได้เช่น ถ้าเป็น ผู้ผลิตใช่ไหมคะผู้ผลิตก็จะต้องเสียภาษีเพราะว่ามีรายได้ใช่ไหมคะแต่ผู้ผลิตสามารถผลักภาระให้กับผู้บริโภคจ่ายได้ เช่นภาษี มูลค่าเพิ่มหรือภาษีศุลกากรแบบนี้ก็ได้นะคะ มาอธิบายภาษีอย่างแรกก่อนภาษีศุลกากรนะคะภาษีศุลกากรเนี่ยเป็นภาษีที่เก็บกับคนที่นำเข้าแล้วก็ส่งออกสินค้าไปจำหน่ายยังต่างประเทศแล้วก็ส่งสินค้าเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยเราเรียกภาษี ศุลกากรก็คือภาษีที่ส่งสินค้าออกไปยังต่างประเทศและสินค้าที่จำหน่ายจากต่างประเทศมาจำหน่ายในประเทศไทยเราเรียกว่าภาษีศุลกากรนะคะ เช่นกระเป๋าแบรนด์เนมใช่ไหมคะ รถยนต์ยี่ห้อดังๆเช่น Ferrari แบบนี้เป็นต้นนะคะถัดไปค่ะภาษีที่2คือภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีมูลค่าเพิ่มก็คือภาษีที่เรียกเก็บกับผู้ที่ซื้อสินค้าและบริการนะคะเช่นในปัจจุบันหนูไปซื้อสินค้าใน 7-Eleven หนูจะเห็นในใบสลิป หรือบิลใบเสร็จนะคะเขาจะคิดค่าบริการภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตราร้อยละ7หรือ 7% ใช่ไหมคะเราเรียกว่าภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเองนะคะเรียกเก็บกับคนที่ซื้อสินค้าและบริการโดยตรงเนาะถัดไปค่ะภาษีสรรพสามิตภาษีสรรพสามิตเนี่ยก็จะเป็นการเก็บกับผู้ที่ผลิตสินค้าหรือนำเข้าสินค้าและบริการบางประเภทนะคะบางประเภทเช่นอะไรบ้างล่ะ สินค้าเหล่านั้นอาจจะเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนะคะหรือลักษณะที่มันเกิดผลเสียต่อสุขภาพเช่น สุราเหล้าต่างๆนะบุหรี่นะคะเครื่องดื่มยาสูบน้ำมันนะคะผลิตภัณฑ์รวมที่มาจากน้ำมันนะคะเหล่านี้ต้องเสียภาษีที่เราเรียกว่าภาษีสรรพสามิตนะคะ ตัวอย่างในการจัดเก็บภาษีนะคะเช่น ภาษีทางตรงนะคะภาษีทางตรงภาษีทางตรงหรือภาษีเงินได้นะคะเมื่อกี้อธิบายไปแล้วเนาะภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาคนที่เรียกเก็บก็คือกรมสรรพากรจะเรียกเก็บกับคนที่มีรายได้นะคะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานบริษัทพ่อค้าแม่ค้าหรือถ้าเป็นภาษีเงินได้นิติบุคคลก็จะเป็นกรมสรรพากรเหมือนกันนะคะแต่จะเก็บกับกลุ่มคนหรือองค์กรนะคะห้างร้าน บริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดแบบนั้นเป็นต้นถ้าภาษีทรัพย์สินก็จะเก็บกับคนที่ เกิดจากการจัดการทรัพย์สินที่มีอยู่ภาษีมรดกก็เก็บกับคนที่ได้รับมรดกนั่นเองนะคะในส่วนของภาษีทางอ้อมนะคะในส่วนของภาษีทางอ้อมเนี่ยจะเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มเนาะภาษีสรรพสามิตและภาษีศุลกากรภาษี มูลค่าเพิ่มบอกไปแล้วว่าเก็บกับคนที่ซื้อสินค้าและบริการ ส่วนภาษีศุลกากรคือเก็บกับคนที่นำเข้าและส่งออกสินค้า ภาษีสรรพสามิตเก็บจากสินค้าบางประเภท บุหรี่สุรา น้ำมัน แบบนั้นเป็นต้นนะคะ เราไปดูหน่วยงานในการจัดเก็บภาษีกันต่อนะคะ หน่วยงานในการจัดเก็บภาษีหน่วยงานแรกนะคะ นั่นก็คือกรมสรรพากร กรมสรรพากรมีหน้าที่ในการจัดเก็บเงินภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีเงินได้นิติบุคคล ภาษีมูลค่าเพิ่ม อากรสแตมป์ อากรมหรสพนะคะ อากรรังนกนางแอ่นแบบนั้นเป็นต้นนะคะ ถัดมากรมศุลกากร ศุลกากร ภาษีศุลกากรคือภาษีที่เก็บกับคนที่นำเข้าและส่งออกสินค้าใช่ไหมคะ แสดงว่ามีหน้าที่ในการจัดเก็บอากรสินค้านำเข้าและอากรสินค้าส่งออกก็คือเก็บสินค้าที่จะส่งไปยังต่างประเทศ เก็บเงินกับสินค้าที่จะส่งไปต่างประเทศ และเก็บเงินกับสินค้าที่ส่งออก ส่งเข้ามาในประเทศแบบนั้นเป็นต้นนะคะ สุดท้ายกรมสรรพสามิตนะคะ มีหน้าที่ในการจัดเก็บสินค้าบางรายการนะ ภาษีบางรายการ เช่น ภาษีที่เกี่ยวข้องกับสุรานะคะ หรือบุหรี่ ผลิตภัณฑ์จากน้ำมันเป็นต้น ถ้าสินค้าเหล่านี้ จ่ายภาษีเรียบร้อยแล้วจะมีสัญลักษณ์ของการนำป้ายมาคาดนะคะ ตรง ในผลิตภัณฑ์เองนะคะ จะเป็น กลมของกรมสรรพสามิตเลยเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ แล้วเรามาดูกันต่อว่านอกจากหน่วยงาน 3 หน่วยงานข้างต้นก็คือกรมสรรพากร ศุลกากร และสรรพสามิตแล้วนะคะ หน่วยงานอื่นๆที่ทำหน้าที่ในการจัดเก็บภาษีมีอะไรบ้างนะคะ นั่นก็คือองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะคะ องค์การบริหารราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีอะไรบ้างล่ะ 1 เล็กที่สุดคืออบต. 2 นะคะ 2 นั่นก็คืออบจ. 3 นั่นก็คือเทศบาลนะคะ 4 พัทยา และสุดท้ายก็คือกรุงเทพ ในองค์การบริหารราชการส่วนท้องถิ่นเหล่านี้นะคะ มีหน้าที่ในการจัดเก็บภาษีอย่างที่1เลย ภาษีป้าย เช่น นักเรียนเห็นป้ายคัดเอาท์ใหญ่ๆนะคะ องค์การบริหารราชการส่วนท้องถิ่นเหล่านี้ ถ้าอยู่ในพื้นที่ขององค์การบริหารราชการส่วนท้องถิ่นใด องค์การบริหารราชการส่วนท้องถิ่นนั้นก็ต้องจัดเก็บภาษีป้ายนั้นนะคะ หรือภาษีที่ดินนะคะของผู้ครอบครองที่ดินนะคะ ภาษีโรงเรือนของผู้ที่มีบ้านนะคะ และภาษีบำรุงท้องที่นะคะ เหล่านี้เป็นต้นที่จะเป็นหน้าที่ของ องค์การบริหารราชการส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะคะ แสดงว่าภาษีเนี่ยมีความสำคัญนะคะ ประชาชนทุกคนที่มีหน้าที่ในการเสียภาษีจะต้องเสียภาษีตามกฎหมายนะคะ หากผู้ใดละเลยหรือกระทำใดๆเพื่อหลบเลี่ยงภาษีย่อมมีความผิดตามกฎหมายนะคะ ตามที่ รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้เนาะทั้งนี้เนี่ยรัฐบาลก็จะนำเงินภาษีที่ได้จากประชาชนเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสังคมหรือต่อส่วนรวมเองนะคะโดยผู้ที่เสียภาษีเนี่ยอาจจะได้ผลประโยชน์ ในทางอ้อมมากกว่าทางตรงนะคะแต่จะได้รับบริการพื้นฐานจากรัฐในด้านต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านสาธารณสุขด้านการคมนาคมใช่ไหมคะ ในเรื่องของการอำนวยความสะดวกต่างๆให้ประชาชน มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะไปดูกันว่าเรามี อะไรมาทบทวนนะคะภาระงานของวันนี้นั่นก็คือให้นักเรียนนะคะทำกิจกรรมทบทวนในกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่2นะคะหน้า134ในกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่2เนี่ยข้อที่1เขาให้อ่านข้อความนะคะ ยกตัวอย่างอย่างแรกเลยสุดามีอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินในบริษัทเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินในบริษัท แปลว่าสุดา จะต้องเสียภาษีอะไรนะคะ หนูก็เอามาเขียนในข้อที่1ภาษีอะไรเพราะอะไรนะคะ ถัดไปค่ะในข้อที่2อ่านข้อความแล้วบอกว่าหน้าที่ของหน่วยงานใดนะคะถ้าเป็นภาษีบุคคลธรรมดาและภาษีนิติบุคคลเป็นหน้าที่ของกรมอะไรเขียนลงมาด้วยนะคะ นะคุณครูหวังว่านักเรียนจะสามารถทำงานโดยการทบทวนเนี่ยทำได้เนาะเพราะว่าไม่ได้ยากมากนะคะ คุณครูขอให้นักเรียน มีความสุขกับการเรียนและตั้งใจในการเรียนนะคะและเจอกันในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ